ซูซูกิ VanVan สองร้อย ใครมีตัวนี้อยู่โคตรเท่นะคุณผู้ชม เพราะทุกวันนี้หายากมากๆ มือหนึ่งหาแทบแบบนับไม่ไม่ถึง ห้า คันเลยนะฮะ หายากสุดๆเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะ VanVan สองร้อย แล้วคันนี้เนี่ยวิ่งแค่ ห้าพัน โลเท่านั้นคุณผู้ชม เล่มพร้อมชุดโอนครบ book service มีอีกต่างหากกุญแจแท้ครบ สอง ดอกเลยนะฮะ เดี๋ยวไปชมคันนี้กันดีกว่าสำหรับใครที่อยากจะขายรถ อยากจะปลดหนี้อยากจะใช้เงินนะครับผมอ่าอยากจะขายรถนะฮะได้ราคาที่สูงที่สุด สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลย เราให้ราคาสูงจริงรับซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และจำไว้เลยนะครับว่าอย่าเพิ่งขายใคร ถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike เราให้ราคาสูงรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะและที่สำคัญโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติครับผมนี่อยู่จังหวัดอะไรก็ขายได้นะ ผม สามจังหวัดชายแดนใต้ผมก็ไปรับซื้อให้ถึงที่นะครับ บริการถึงหัวกระไดบ้านเลยนะ ไปไปชมคันนี้กันดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหน Ready go ซูซูกิ VanVan สองร้อย นะครับผมตอนนี้เรียกว่า rare มาก ๆ ของ rare item เลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น made in Japan ทั้งคันเลยนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูตรงแผงคอเนี่ยเขาจะสลักเขียนไว้เลยนะครับว่านี่ฮะมองเห็นกันหรือเปล่า ปึ๊บนี่นะฮะ made in Japan เห็นไหมครับ นี่แผงคงแผงคอเป็นไง สวยไหมคุณผู้ชมให้ดูก่อน นี่เงาใสเลยเห็นไหมครับ แล้วถังน้ำมันสวยด้วยนะนี่ฮะ เงาทุกจุดจริงๆ คันนี้เนี่ยโอ้โห สภาพหนึ่งในร้อยคุณผู้ชมไม่มีล้มชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะ แข้งเครื่องสวยโซ่สเตอร์ใส เรียกว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะฮะ นี่ส่วนที่เงาก็เงา ส่วนที่อ่าด้านก็ด้านนะครับ อันนี้มันจะกึ่งเงากึ่งด้านนะ มันเป็นวัสดุแบบว่าเหนียวเหนียวๆนะฮะ เป็นพลาสติกเหนียวเหนียวๆนี่ อันนี้ท่อไอเสียนะครับผม เดิมๆโรงงานนะ สวิงอาร์มเป็นไง สวยเงา ฉ่ำเลยไหมฮะ นี่ขนาดเหล็กลวดพวกนี้ยังไม่มีสนิมเลยคุณผู้ชม แข้งเครื่องใส นี่น้ำมันเครื่องใสเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อย นี่ครับ ประกงประเก็นทั้งหลายนะฮะ สวยเลยนะครับ น้องๆป้ายแดง นี่จานดิสเบรกฝั่งนี้ยังขาวจั๊วะอยู่เลยนะครับ mark เดิมก็มีครบนะครับผม ปั๊มโทคิโก้สอง pot นะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับ นี่ให้ดูรอบคันเลยนะ สวยเลยนะฮะ สวยกิฟจริงๆครับผม นี่ ภาษีปี หกเจ็ด นะครับ วิ่งมาแค่ ห้าพัน โล กุญแจแท้มีครบทั้ง สอง ดอกนะครับ book service มีนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนครบ ไม่ยันปลอกแฮนด์นะครับ ยังนิ่มๆอยู่เลยนะฮะ ทั้งคันเรียกได้ว่าสมบูรณ์ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้เลยก็แล้วกันนะครับผม ตัว ร้อยยี่สิบห้า กับตัว สองร้อย ต่างกันยังไง รู้ไหมฮะ เดี๋ยวมาเล่าความกันนิดนึง ผมใช้ทั้งคู่นะครับ ทั้ง ร้อยยี่สิบห้า ทั้งตัว สองร้อย เลย แล้วก็เคยเอาไปลุยน้ำท่วมมาแล้วด้วยนะ ไม่ไม่ใช่คันนี้นะ หมายถึงคันของผมที่ขายไปแล้วนานแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมาบอกสมรรถนะกันดีกว่า ว่าทำไมรุ่นนี้เนี่ย ใครมีสตุ้งสตังนะ เก็บไว้ได้เลยนะครับผมตัว ร้อยยี่สิบห้า เนี่ยมันจะเป็น หก speed นะครับ จะยังไม่มีตัวระบายความร้อนออยแบบนี้นะครับผม ตัว สองร้อย จะมีเรียบร้อย แต่เกียร์จะเหลือแค่ ห้า speed เป็นเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ตอนที่มันเป็น ร้อยยี่สิบห้า เนี่ยมันมี หก speed ใช่ไหมครับ คุณนึกภาพรถ ร้อยยี่สิบห้า ซีซี มี หก speed ฮะ มันซอยย่อยเยอะมาก ผมออกตัวเกียร์หนึ่งแล้วผมต้องงัดเกียร์สองเลยทันทีนะครับ นั่นคือความยากลำบากของตัว ร้อยยี่สิบห้า ตัว ร้อยยี่สิบห้า ตรงนี้จะเทอะทะจะใหญ่มากๆ ออกมาแล้วใหญ่ ตัวนี้กลายเป็นทรงกระสุนเรียบร้อยนะครับดูสวยงามอ่าแล้วก็คลาสสิกไปในตัวด้วยนะครับผม ข้อดีของตัว ร้อยยี่สิบห้า มีอยู่อย่างครับ คือ rack ท้ายเขาเนี่ยมันจะเป็นตะแกรงออกมาให้เลย แต่มันก็จะดูคลาสสิกน้อยลง บางคนชอบก็ไปเบิกตัว ร้อยยี่สิบห้า มาใส่ แต่ถ้าไม่ชอบก็แบบนี้สวยแล้วนะครับ จะมีกล่องใส่อุปกรณ์ข้างในให้อีกด้วยนะฮะ ตัว ตัว สองร้อย เนี่ยนะฮะ ตัว สองร้อย จะมีดักไอน้ำมันให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องจะยิ่งทนเข้าไปใหญ่เลยนะครับผม มีระบายความร้อน เพราะฉะนั้นออกทริปจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ และด้วยความที่ท่อไอเสียมันอยู่สูงนะครับ กรองมันอยู่สูงนะฮะ ลุยน้ำระดับครึ่งล้อนี่สบายๆชิวๆเลยนะ ผมขับไปเนี่ย พี ซี เอ็กซ์ Wave อะไรพวกนี้ดับกันกลางสี่แยกเลยนะครับ ตรงอุดมสุขนะฮะ ใครก็รู้นะฮะ ช่วงน้ำท่วมเนี่ยตรงแยกอุดมสุขเนี่ยนะครับ น้ำมันจะสูงมากๆนะครับผมขี่ตัวนี้ฉลุยเลย แต่ว่า <laughs> ผมขัดสมาธิอยู่บนนี้นะ เออ มันต้องขัดสมาธิแล้วก็อยู่เกียร์สองนะฮะ ไปได้แบบฉลุยสบายเลยวันนั้นน่ะมันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องรีบเร่งด่วนไปที่นัดหมายนะครับ มีงานสัมมนา มีอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เรียกว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเอาที่ปลายทางนะครับ <laughs> โอเคนะครับผม เออ ต้องบอกว่าตัวนี้สายลุยดีมากๆ ฝรั่งเนี่ยเขาเอาตัวนี้ไปทำอะไรกันรู้ไหมฮะ ไปขี่บนชายหาดคุณผู้ชม คุณดูดอกยางมัน มันเป็นแบบนี้ครับ อ่ะรีวิวเราได้ความรู้ไปด้วยนะฮะ คือดอกยางมันเนี่ยทางดำก็ได้ ทางดินก็ได้ ทางฝุ่นก็ได้ และที่สำคัญเลย ขี่บนทรายได้ด้วยนะครับ อ่า ขี่บนทรายเนี่ยมันก็จะตะกุยทรายได้ดีระดับหนึ่ง เรียกว่ามอเตอร์ไซค์ทุกวันนี้ทั่วทั่วไปนะครับ มันขี่บนทรายเนี่ยไม่น่าได้นะฮะ ตัวนี้มันออกแบบมาในแบบว่าคนที่ไม่สูงมาก แล้วก็ไม่ต้องการขับรถวิบากจ๋า อยากได้คลาสสิกแต่ลุยได้ VanVan มันคือตอบโจทย์ในทุกคำตอบของคุณเลย หนึ่งมันนำเข้ามันมีมูลค่านะครับ สองมันขี่บนทรายมันขี่บนดิน บนขี่บนทางดำได้ สามมันออกทริปได้ระบายความร้อนเยี่ยม สองร้อยซีซีก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ สี่มันดูคลาสสิกแล้วมันเท่ อยู่ได้นานอีก สิบยี่สิบ ปี ลูกคุณก็ยังบอกว่ารถคันนี้มันสวยอยู่แน่นอนนะครับผม นั่นคือข้อดีของ ซูซูกิ VanVan ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนนะฮะ คุณเคยดูในหนังไหมครับว่าเปิดผ้าคลุมมาบับนะครับ โอ้โห รถของพ่อมันช่างสวยซะเหลือเกินนะครับผม มาไปดูกันดีกว่าว่า add ไลน์กันยังไงการรถนะฮะ จบไวมากๆ บางที สิบยี่สิบ นาทีไปเรียบร้อยแล้วทำยังไงให้ทันท่วงดีนะครับผมไปดูกันว่า add ไลน์กันยังไงนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่า ก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับ กับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการแอดไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี Line นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับ ตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับ แล้วก็กดเลือกค้นหา มีให้เลือกสองอย่าง อย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้เพิ่มด้วย ไอ ดี Line นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอดนะครับผม นะ แอดแบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า แค่นี้นะครับ แล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ อันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
หลังจาก add ไลน์กันไปแล้วนะฮะก็มาดูกันเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับว่าเครื่องจะดีกันขนาดไหนนะเดี๋ยวจับถ้อยเสียให้ดูนี่ผมจับในส่วนที่เป็นโลหะให้เลยนะครับผมมา แผงโครงแผงคอนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะสวยใสกิ๊บใหม่ปิ้งเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยระบบสตาร์ทจะต้องกำคลัตช์ก่อนคุณผู้ชมจะไม่กำไม่ได้นะผมกดให้ดูกดจะไม่ติดอะไรเลยนะครับต้องกำคลัตช์นี่กำคลัตช์เสร็จก็มากด เป็นระบบ safety นะคือพวกกาดิอูสนะครับพวกบิ๊กไบค์ของซูซูกิเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับผมนะก็เลยต้องบอกกันก่อนนะฮะเดี๋ยวจะตกใจนะครับสวิตช์ off run มีให้กระจกทรงกลมอยู่แล้วคลาสสิกอยู่แล้วนะครับมาดูระบบไฟกันด้านหน้ากันนะฮะตัวนี้เป็นไฟฮาโลเจนนะครับเนื่องด้วยเวลารถสายลุยเนี่ยออกต่างจังหวัดเนี่ยหลอดไฟประเภทนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนได้ง่ายกว่านะครับเช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ก็หลอดไส้ธรรมดานะครับ สิบยี่สิบ บาทก็เปลี่ยนได้แล้วนะฮะมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บนะครับนี่อ่าแล้วก็ไฟท้ายติดนะครับ นี่ไฟเบรกครบนะครับสมบูรณ์นะเดี๋ยวมาดูควันขาวมีไหมมา นี่ครับเครื่องนิ่มๆคุณดูนี่ฮะผมบิดแล้วเป็นอย่างเงี้ย อ่าฝั่งนี้กันบ้าง โอ้โห เฮ้ยอยากได้อ่ะบองตี้อยากได้คือผมอ่ะขายมันไปนานแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ขับขี่มันมานานพอมาขับคันนี้ต้องบอกว่าเออเหมือนได้ย้อนเวลานะครับขับขี่สนุกมากๆเลยนะฮะใครได้ไปผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะอ่ะขออนุญาตดับเครื่องครับปึ๊บไม่ต้องมีถังน้ำมงน้ำมันสำรองนะฮะมีเกจวัดน้ำมันขึ้นให้เลยนะครับผมนะน้ำมันใกล้หมดก็ขึ้นสีส้มนะฮะไปเติมก็ดับไปไม่ต้องมานั่งปรับถังสำรองนู่นนี่นั่นเป็นคลาสสิกร่วมสมัยนะครับคุณผู้ชมอ่าแล้วช่วงล่างผมบอกได้เลยว่าช่วงล่างเนี่ยดีที่สุดในสามร้อยซีซีคือเจอหินเจอลูกระนาดเจออ่าหลุมเจอบ่อเนี่ยมันรูดไปแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บแบบเฮ้ยดีดีจริงดีจนตกใจเอางี้ดีกว่าดีจนตกใจ นะครับคุณผู้ชมตัวนี้เลยนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่า ตัวนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอนนะคุณผู้ชม หาไม่ได้แล้วจริงๆ ตอนนี้เนี่ยสภาพสวยๆ ห้าพัน โลแบบนี้ผมบอกได้เลยมือสองเนี่ยแสน up นะแสน up จริงๆ ถ้าสวยๆ ถ้าวิ่ง สองสามหมื่นหรือ สี่ห้าหมื่นแล้วเราไม่เอามาเกี่ยวนะครับอาจจะอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าอะไรประมาณนี้นะหรือถูกสุดๆที่ผมเคยเจอนะ เก้าหมื่นห้าพัน นะนั่นคือถูกสุดแล้วนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ผมขออนุญาตนะครับผมขายแค่เพียง แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยฟังนะฮะไม่มีกำแพงเรื่องการจัดส่งอีกแล้วนะครับคันนี้นะ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คุณผู้ชมถูกที่สุดในท้องตลาดสภาพแบบนี้นะฮะเอาเทียบสภาพกับสภาพมาต่อหมัดกันเลยนะครับว่า ห้าพัน โลสภาพสวยแบบน้องๆป้ายแดงแบบนี้นะขายกันเท่าไหร่นะขาย เก้าหมื่น กว่า เก้าหมื่น ปลายหรือแสนกว่าทั้งนั้น แต่ผมขาย แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รวมส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย นั่นหมายความว่าคุณจะอยู่สุไหงโกลก หรือจะอยู่เชียงใหม่เชียงราย คุณไม่มีค่าจัดส่งครับคุณผู้ชมนะฮะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมอันนี้คือเรื่องการจัดส่ง เรื่องที่สองตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ให้เรียบร้อย นั่นหมายความว่าพร้อมใช้งานทันที และเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีตั้งโซ่หยอดโซ่ให้ฟรี พร้อมใช้งานได้เลยนะครับแกะห่อพร้อมใช้เลยนะอันนี้บริการที่สองส่วนบริการที่สามเรารับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยคุณผู้ชมอ่าจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับนี่สบายใจหายห่วงนะฮะไม่อยากจะขี่ไปซ่อมไปเลือกรถไม่เป็นดูรถไม่เป็นซื้อ Wolfper Bike ได้เลยครับสบายใจทุกคันที่ขายออกไปสบายใจทุกคันที่คุณได้ซื้อไปนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยสบายใจทั้งคนขายและคนซื้อของเราของจริงนะครับผมนะอ่ะไม่แท้นะฮะสภาพสวยบอกสวยมีรอยบอกมีรอยนะครับตรงไหนเคยเก็บงานมีรอยมาก่อนเก็บงานสวยแล้วดูไม่ออกแล้วก็ยังบอกอีกนะครับว่ามันเคยเก็บงานนะอ่าเราไม่มีหมกเม็ดกันนะครับหวังว่าคุณจะมีความสุขกับคลิปวิดีโอที่ผมทำให้นะฮะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกนะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคุยกันได้เลยนะครับผมด้วยภาษาที่สุภาพชอบรุ่นนี้ยังไงไม่ชอบยังไงสงสัยยังไงล้อโตแบบนี้ขับยากไหมหนักไหมอะไรคุยกันได้เลยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวผมไปตอบทุกคนตอบแน่ๆช้าเร็วตอบแน่ๆนะครับบอกได้เลยนะครับส่วนใหญ่ผมจะเคลียร์ message หรือว่าเคลียร์คอมเมนต์เนี่ยทุกวันอยู่แล้วผมตอบทุกคนอยู่แล้วทุกคนมีอ่าเรียกว่าได้คุยกับผมแน่นอนนะครับได้ถามตอบกันแน่นอนนะฮะไม่ต้องกลัวการสอบถามถามมาได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก่อนจะจากกันเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้สามช่องทางเบอร์โทรศัพท์ผมเร็วที่สุดนะครับจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอน ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับจำง่ายมากๆ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ง่ายครับ เอส ดับเบิลยู หก สาม ห้า ก็ แอด หนึ่งตัว ดับเบิลยู หนึ่งตัวแล้วตามด้วยหก สาม ห้าแค่นี้เองครับไม่มีอะไรยากนะหรือถ้าเกิดขี้เกียจจำนะสแกน คิว อาร์ Code เลยครับจบครับนี่ คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอนี้คุณสแกนได้เลยนะครับก็เข้าสู่ ไลน์ Official ของเราเหมือนกันนะแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับไปติดตามกันไว้ได้เลยคุณเข้า Facebook ใช่ไหมคุณเอาเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้าเนี่ย search ก็เจอเพจเลยนะครับหรือจะพิมพ์คำว่า Wolfper Bike ก็ได้นะครับผมวูฟหมาป่าเนี่ยแหละฮะนี่เราบริการเร็วบริการไวนะครับฉับเร็วฉับไวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเคลมบริการหลังการขายการซื้อเข้าขายออกบริการไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเรารวดเร็วทุกกระบวนการนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ